Three, two, one.
10 เหตุผลที่ JAECOO 5 EV จะเป็นรถ EV ที่คุ้มค่าที่สุดในไทย สวัสดีครับ เราจะมาเจาะลึกรถ EV ตัวใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งเปิดตัวในไทยแบบร้อนๆเลยครับ นั่นก็คือ JAECOO 5 EV และที่สำคัญคือ ราคามันทำเอาตลาด BSUVEV สั่นสะเทือนเลยทีเดียวครับ กับราคาเริ่มต้นเพียง 549,000 บาทเท่านั้น ราคานี้มันคุ้มจริงไหม มีอะไรดีบ้าง วันนี้ผมสรุปมาให้แล้วครับ กับ 10 เหตุผลที่ JAECOO 5 EV อาจเป็นรถ EV ที่คุ้มค่าที่สุดในไทย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อันดับที่ 10 อัตราเร่งที่เกินคาด เริ่มต้นกันด้วยเรื่องที่หลายคนอาจมองข้ามครับ รถคันนี้มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุดถึง 211 แรงม้า และแรงบิด 288 นิวตันเมตร ทำให้อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่แค่ 7.7 วินาทีเท่านั้น บอกเลยว่าขับสนุกเกินราคาแน่นอนครับ อันดับที่ 9 ดีไซน์ที่ดูพรีเมียมและทันสมัย แม้จะเป็นรถราคาเข้าถึงง่าย แต่ดีไซน์ของ JAECOO 5 EV ไม่ได้ดูธรรมดาเลยครับ เส้นสายคมชัด ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ LED ทำให้รถดูมีมิติ และยังมาพร้อมกับสีตัวถังให้เลือกถึง 5 สี รวมถึงสีเขียว Light Sea Green ที่ดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร อันดับที่ 8 มิติตัวถังที่ใหญ่กว่าคู่แข่งบางรุ่น ใครที่มองหารถ EV ที่ให้พื้นที่ใช้สอยกว้างๆ JAECOO 5 EV ตอบโจทย์เลยครับ ด้วยขนาดตัวถังที่ใหญ่พอสมควรทำให้ห้องโดยสารไม่อึดอัด และยังมีที่เก็บสัมภาระด้านหน้าหรือ Frunk ขนาด 35 ลิตร เพิ่มความสะดวกในการใช้งานอีกด้วยครับ อันดับที่ 7 ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ฟังก์ชันนี้ปกติจะเจอในรถที่ราคาสูงกว่านี้ครับ แต่ JAECOO 5 EV ให้มาเลยในรุ่นเริ่มต้น ทำให้คนขับและคนนั่งข้างสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการ ใครขี้หนาว ใครขี้ร้อนก็ไม่ต้องเถียงกันแล้วครับ อันดับที่ 6 การรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย นี่คือฟังก์ชันที่ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ คุณสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเข้ากับหน้าจอรถได้ทันทีแบบไร้สาย ไม่ต้องวุ่นวายกับสายชาร์จ และยังรองรับการชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ในรุ่น Max ด้วยครับ อันดับที่ 5 ครบครันด้วยอุปกรณ์มาตรฐาน JAECOO 5 EV ไม่ได้มีแค่ราคาถูกนะครับ แต่ยังให้อุปกรณ์มาตรฐานมาแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเบรก ดิสเบรก 4 ล้อ ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง และช่วงล่างด้านหลังแบบ Multi-Link ซึ่งช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนมากขึ้นครับ อันดับที่ 4 วิ่งได้ไกลถึง 461 กิโลเมตร หรือ NEDC เรื่องระยะทางวิ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับรถ EV ครับ JAECOO 5 EV มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ 59.9 กิโลวัตต์อาวทำให้วิ่งได้ไกลถึง 461 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC และถ้าเป็นมาตรฐาน WLTP ก็ยังทำได้ที่ 400 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือเดินทางต่างจังหวัดสบาย ๆ เลยครับ อันดับที่ 3 จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือการขับขี่ในรุ่น Max ใครที่ชอบความปลอดภัยและฟังก์ชันล้ำๆ ต้องมองไปที่รุ่น Max เลยครับ เพราะมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือ ADAS กว่า 10 รายการ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB ระบบเตือนมุมอับสายตา และที่เด็ดที่สุดคือ กล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา และฟังก์ชันแสดงภาพใต้ท้องรถ 540 องศา ที่หาได้ยากๆในรถระดับนี้ครับ อันดับที่ 2 แพ็กเกจสุดคุ้ม แค่ราคาดีอย่างเดียวไม่พอครับ ทาง OMODA และ JAECOO ยังจัดโปรโมชั่นมาอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรี home charger พร้อมบริการติดตั้ง และฟรีประกันภัยอีกชั้นหนึ่งอีก 1 ปี ถือว่าผู้ซื้อได้ไปแบบไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยครับ และเหตุผลสำคัญที่สุดที่ทำให้ JAECOO 5 EV คุ้มค่าที่สุดในสายตาผม ก็คือการรับประกันครับ ทาง OMODA และ JAECOO ให้การรับประกันตัวรถนาน 8 ปี หรือ 200,000 กิโลเมตร และแบตเตอรี่นาน 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร นั่นหมายความว่าคุณจะใช้งานรถคันนี้ได้อย่างสบายใจหายห่วงไปอีกนานเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 เหตุผลที่ผมมองว่า JAECOO 5 EV จะเป็นรถ EV ที่น่าจับตามองและคุ้มค่าที่สุดในตลาด BSUVEV ณ ตอนนี้ครับ คุณมีความเห็นว่ายังไงบ้าง คิดว่าคุ้มค่าไหม หรือมีรถรุ่นไหนที่คุ้มกว่า
Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before.